วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับว่าเลี้ยงด้วงสาคูแล้วขายอะไรได้บ้าง เลี้ยงออกมาจะขายยังไง ขายอะไรได้บ้าง โอเคสำหรับการเลี้ยงด้วงสาคูสิ่งแรกที่เราจะได้ในการเลี้ยงด้วงสาคูก็คือตัวด้วงสดใช่ไหมคะ ตัวด้วงสดเนี่ยเรายังสามารถขายได้ทั้งด้วงสด แปรรูปได้หลายอย่างนะด้วงสาคูเนี่ยเราก็ไปศึกษาดูทั้งทอดทั้งยำทั้งลวกจิ้ม ทอดกรอบ ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราแปรรูปได้ ทั้งทำน้ำพริกก็อร่อยนะ แปรรูปได้แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถวางจำหน่ายในตลาดได้ทั้งตลาดออนไลน์และก็ออฟไลน์นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ พ่อแม่พันธุ์ ตัวพ่อแม่พันธุ์เนี้ย สามารถส่งได้ทั่วประเทศ ก็มี ขนส่งรองรับก็คือไปรษณีย์ไทย ที่รับจะส่งพ่อแม่พันธุ์ของเรา ก็ส่งได้ทั่วประเทศนะคะไปรษณีย์ไทย ตัวเนี้ย ก็ถือว่าตลาดก็ไกลนะคะสำหรับ หมูด้วงสาคูอีกหมูด้วงสาคูเนี่ยก็เป็นปุ๋ยชั้นดี แล้วก็ยังสามารถนำไปปลูกผักเอาผักในส่วนนี้ไปขายได้อีก นะคะด้วงสาคูเนี่ยเราเลี้ยงปุ๊บเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลย ไม่มีส่วนไหนที่ต้องทิ้ง ถือว่าเลี้ยงง่ายค่ะดูฟาร์มเราสิคะข้างหลังเนี่ย6 กะละมังใช้พื้นที่นิดเดียวในการเลี้ยง เป็นการเลี้ยงอะไรที่ไม่ยากอย่างเช่นเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรเนี่ย มันก็ต้องใช้พื้นที่เยอะใช่ไหมแต่เราเลี้ยงด้วงสาคูเนี่ย ใช้พื้นที่นิดเดียวประหยัดพื้นที่ และก็ไม่ต้องดูแลเยอะด้วยค่ะ